โอเค
สวัสดีครับนักคุณสวัสดีครับก่อนเร็ว
ดาว
อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ นี่เราจะมาแกะของขวัญกั
ไก่
นใช่ไหมของขวัญที่ซื้อมาจากตลาดใช่ไหมคะกล่องละสิบบาทอ่ามาลองลุ้นก่อนลุ้นกล่องไหนก่อน
ไก่ ลา ตัวนี้
อ่ะกล่องนี้เหรอ อ่าไหนแล้วคุณแกะแกะให้เพื่อนดูซิว่ามีอะไรมั่งนะได้อะไรมั่งว้าวได้อะไรมั่งลูก ค่อยๆแกะค่อยๆแกะอ่ะค่อยๆดึงอ้าวอะไรนะชิ้นแรกอะไรได้อะไร ไหนแม่แกะให้ครับ ว้าว ได้มีดพกอันเล็กครับเนี่ยหุบได้ด้วยอึ๊บไปหุบไงแม่ก็ทำไม่เป็นนะอ๋อเวลาแทงแล้วมันจะหุบ อันนี้อันนี้อะไรลูก อันนี้ได้ขลุ่ยครับอ่ะน้องคุณเป่าให้เพื่อนๆดูซิมันเป็นยังไงขลุ่ยเป่าด้านนี้อ่ะใช่เป่าเลยเป่าเข้าไปเลย
ไม่ได้อะ
อันนี้แม่เป่าให้ดูเนี่ยนะคะ เฮ้ยเรียกงูเป่าเรียกงู อ้าวทำไมคุณเป่าไม่ได้อะป้า อีกด้านหนึ่งเปล่าเอาด้านนี้ขึ้นอ่ะเอาใหม่ งั้นน้องคุณเป่าไม่ออก อ่ะต่อไปมาดูที่ในนี้มีอะไรอีกหมดยังอ่ะสองชิ้นแล้ววางไว้ก่อนสองชิ้น ว้าวหมดแล้วนะคะมีแค่สองชิ้น กล่องละสิบบาท ไหนนี่แม่แกะให้ครับ อ๋อโทรศัพท์อ๋อ
จะไหน
โทรศัพท์โลกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบอันนี้ออกก่อน
ไหน
เนี่ย มันเป็นโทรศัพท์เรืองแสง อันนี้ไว้รูดอ่า
จะ เจ๋ง
ก็อย่างว่าสิบบาทนะสิบบาทของเล่นมันก็จะแบบว่านี่หน่อย อืดใช่ไหมทำอย่างนี้ป่ะ อันนี้ทำอะไร
ไปดี
ระบายสี นี่โทรศัพท์สิบบาทอ่ะ อ๋อนี่ไว้จิ้มจิ้มจุกดุกจุกดุกจุกดุกฮัลโหลเจ๊ฮัลโหลหาป๊าป๊าก่อน โอ้ ป๊าทำอะไรครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อ่ะแกะอีกกล่องแกะกล่องเลยแกะกล่องกล่องสิ แกะกล่องอ่ะคุณ เดี๋ยวค่อยเล่นดิ แล้วคุณเป่าไม่เป็นนี่มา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 เป่าท่านเนี่ย เห็นไหมแม่เรียกงูออกมาแล้วให้งูออกมาเลยแม่เรียกงูออกมาเลย อ้าวแกะลุ้น ว้าย อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยสิ
ได้ ได้
มันคืออะไรอ่ะ
ได้
เยลลี่
ฮะป๊า
นี่นี่
เป็นเยลลี่อยู่ข้างในเหรออีกทีเหรอแกะออกมาเล่นได้ใช่ไหม
อืมโอ้ ไม่รู้เขย่ามั้ง
อ๋อ
อ๋อ
มันแกะออกมาได้นะคะ น้องๆนี่ ไหนนะลองแกะสิ
แล้วคุณจู่พ่อ
ใช่เหรอ
อืม
อ๋อมันเป็นในนี่เนี่ย เป็นบีบบีบบีบแล้วก็เล่นเสร็จแล้วก็เก็บใส่นี่เหมือนเดิม ไหนหมาม้าดูให้ชอบแย่งของแม่ไม่ดีนะคะน้องๆอย่าทำตัวแบบนะคุณนะคะ ชอบแย่งของแม่
ใจจี้
มาเก็บก่อนแกะชิ้นอื่นไม่เอามันไม่ได้เอาเข้าปากลูกไม่ได้
เอาเละเลย
ไม่เอาไม่เอาน้องคุณไม่ทำอย่างนี้ครับลูก ไม่ทำอย่างนี้นะทำตัวไม่น่ารักเลยไม่ทำตัวไม่น่ารักเลยที่หลังไม่ซื้อให้แล้ว แกะดูในกล่องซิมีอะไรให้เพื่อนๆดูในกล่องมีอะไรอีก
มีบูด้วย
โอ้ลูกโป่งอีกแล้วเหรอ
ให้พ่อเป่าเลยแม่ไม่เป่าหรอก
ตัวแบบ
แล้วคุณเป่าได้เปล่า
เป่าให้เพื่อนๆดูสิหมดยังในกล่องอ่ะ หมดแล้วครับสิบบาทได้สองชิ้นได้กล่องละสองชิ้น
ไม่ได้อ่ะ
ให้ปลาเป่าลูก อ่ะอันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวแม่มีอันบนโต๊ะอีกไปหยิบบนโต๊ะมาที่เป็นสองอย่างอะไป ที่น้องคุณอยากแกะวันนี้ไปหยิบมามาให้เพื่อนๆดูไปว่าน้องคุณจะแกะอะไร ที่บนโต๊ะอะ ที่เป็นกากเพชรบนโต๊ะอะไปหยิบมาโต๊ะกันข้าวอะไปเร็วๆ ไปหยิบมา วิ่งไปหยิบมา ชวนป๊าป๊าไปไปชวนป๊าป๊าวิ่งเข้าไปเอามา ไปเร็วๆบนโต๊ะกินข้าวอะไปเร็วๆเพื่อนๆเขาจะรอดูอยู่ว่าน้องคุณจะแกะอะไรต่อไป ไปเร็ว ป๊าพาน้องคุณไปเอาหน่อยบนโต๊ะ ป๊าพาน้องคุณไปเอาหน่อยบนโต๊ะ นู่นป๊าป๊าไปแล้วป๊าป๊าไปแล้ว อ่าไปเอาบนโต๊ะเลย ไปดูกันว่าบนโต๊ะมีอะไรไปหยิบมา